ประนมหัตถ์นมัสการแต่สารเนื้อกล่าวไหว้พระไหว้เจ้าเป็นมงคลชัยพระพุทธเริงรำจะมีพระธรรมเลิศลาและสาวกองค์สัมมา พระสงฆ์ทั่วไป ไหว้ องค์อีสวนและเนื้อว่าอาจนบนไกลลาดสิ่งนั้นคอนไหวนารายสี่กอดที่ท่านเป็นใหญ่ไหวฤาษีโคดมประนมประนมกันไหวทั่วคุณพระฤาษีหน้าวัวฤาษีทำไม ฤาษีไกรโกรธรุ่งโรจน์เรื่องเวทนวายคุณครูพระพิฆเนศหนึ่งที่คิงใน ผู้ปัดสวัสดผู้ปัดสวัสดทั้งคุณอากาศคุณอักขระอักษรไทยพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางนวายแม่ อย่างนางวันในป่าใหญ่นวายแม่โพตกพระแม่ธรณีพระแม่คงคาแม่อาคี คุณแม่พระพายองค์เทพทั้งสิ้นทั้งผืนดินทั้งผืนฟ้านะจงเสด็จนรงมา อวยพรอวยใจ ขอเชิญสัมมาและสัมมาพุทธเจ้าอยู่เหนือกาวเหนือภพนะขออัญเชิญพระพรหมไม่ครูบาใจนะขออัญเชิญนารายณ์ วนารายณ์ไม่อยู่บาควานนะขออัญเชิญคงคาจงมาเป็นนางลายนะขออัญเชิญพระพายมาเป็นพรหมปากพนาคาลูกขอฝาก เป็นสอยสังวานขออัญเชิญพระการเป็นของดวงใจเลยช่อมากอกเจ้าดอกลำไย เอ้ยช่อมากอกเจ้าดอกลำไยเชิญมาไวไวโต พิธี เอ่ย สาธุ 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 ทุกบารมี ของพ่อนาคได้สั่งสมกันไว้ดีแล้วน้ำจิตของพ่อ จะได้ผ่องแผ้วยินดีนะพระไตรรักจึงก่อเกิดพ่อจะได้เห็นว่าเพศกระวาดนี่ไม่ประเสริฐแสนเทเวศการบรรพชานี้แหละวิเศษสง่างามอาจจะพาชนะข้ามเขื่อนสังขารเขตให้พ้นภัย ผ้ากาสาวพักนั้นเรา คือธงชัยเฉลิมโลกจะดับทุกข์คลายโศกแสนเทเวศการบรรพชานี้แหละวิเศษสง่างาม นาคว่าเอ่ย จงเพียรพยายามอย่าหย่อนหยุดให้ได้เป็นนอนเนื้อทินาบทในพระพุทธศาสนา ด้วยกุศลศรัทธายาวาดวันอานิสงส์ของพรหมจรรย์นั่นคือจอมบุญ เธอจงยึดเหนี่ยวเอาพระพุทธคุณเป็นบันไดอย่าเอื้อเฟื้ออะไรในบริโภคการบรรพชานี้แหละจะเป็นประโยชน์สง่างามนี่นาเอ๋ยมาแลกเริ่มเดิมที ตอนที่เจ้านาคจะลงมาเกิดในครรภ์ของพระมารดา เจ้านาคเป็นใครและมาจากไหน ดังนั้นตามโบราณอาจารย์ที่ได้กล่าวอธิบาย เป็นพื้นฐานความรู้ที่เจ้านาคนั้นควรจะรับรู้เอาไว้ว่าการเป็นมนุษย์นั้นแสนยากลำบากต้องอาศัยบุญบารมีของพ่อมาเกิดอาศัยบุญบารมีของแม่มาเกิดดังนั้นเจ้านาคเอ้ยเดี๋ยวเอาหมอนใบสีเหลืองนุ่นมาเทินไว้บนตักก็ได้ลูกประนมมือเทินหมอนจะได้ไม่เมื่อย นะเดี๋ยวก็จะนั่งให้สบาย นะจะนั่งพับเพียบจะนั่งขัดสมาธิแต่ตามสบายนะลูกนะเว้นอย่างเดียวอย่านอนฟังเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นก็นะตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังในคำที่พระอาจารย์นั้นจะได้พรรณนาว่ามนุษย์หญิงชายนั้นจะลงมาเกิดได้อย่างไร ฟังในแนโบราณ แม้แต่พระนักเทศน์ยังต้องหักแนนี้เป็นประถมเหตุของการกำเนิดเกิดชีวิตของคน จะสาคก ยกนิทานมีในตำนานตามพระมาลี ถึงองค์สมเด็จนพระชิน นันตีนะท่านได้ตรัสนาชี นั้นบอกไว้ ตรงในแมลงมนุษย์นาทีจะลงนะมาเกิดมังเอากำเนิดในดังจำนงนะเป็นกรานเช่นนั้นนี้พระที่ชี้บอกตรงนะฉันจะบรรจงเล่า ให้สุรัตฟังแมลงเดิมที มนุษย์นาทีจะลงมาเกิดมาเอากำเนิดนั่งเป็นร่างกายต้องพากันมากันนาที่สาขาใหญ่เป็นที่อาศัยนะขององค์อินทรา ก็คือพระอินทร์เธอเป็นผู้ปกครองในเจ้าข้าวเจ้าของนังขันในทั้งห้าพักอยู่ร่มไทรในต้นใหญ่สาขานะเจ้าของขันนา ของเราทุกคน ใครจะไปเกิดก็ดีต้องไปกันที่นั้นเพียงไปยืมขัน ได้ยืมขัน อันพระติงตนนั้นนรกหรือสังวันเหมือนกันนะทุกคนในพระติงตนไม่เลือกหญิงเลือกชายมันแหลงเดิมทีนะเจ้ากำเนิด นะเกิดเป็นคนแรกเรื่องติงตนนะเมื่อก่อนฟ้าต่างๆเป็นแสงริบรีลอยกันอยู่ลางลาและอยู่บนนกกางอยู่ที่กลางนกพร ที่เดียวเวียนวนเอ่ย เอ่ย มันเที่ยวเวียนวนกันนะที่บนอากาศสีเหลืองประหลาดก็เหมือนดังผีหลอกลอน บางรายนะได้แจ้งนางแสงนี้อ่อนนะเหมือนโคจรอยู่รอบดวงจันทร์เที่ยวเมียงเที่ยวมองจึงหาช่องที่จะเกิดมาเอากำเนิดกันที่ไหนเรานั้นกันที่ไหนกันแน่พ่อแม่อยู่ไหนก็เที่ยวได้เวียนไปกันละอยู่บนทั้งวันรอยแสงริบรี นังริบรี นั่นริบรีแต่งสีสุขสันรอยเด่นจนจันละก็อยู่บนนกพันดนในรอยเด่นดวงเดียวเลยเงย แสงริบหรี่ลอยเวียนวนนะพระติงตนนะก็ไม่ว่าหญิงว่าชายนี่แหละนางเอ้ยนั่นนางจ้าเข้าสู่คันมารดา ยังเร็วไวเจ้ารามสุขรักกันนี่ว่าไม่ชายใหญ่ ว่าอยู่เข้าไปสู่คันมารดา นะแม่ของนาคก็จึงได้ฟันประหลาดนะฟันสารพัดเนแม่นางจะฟันมาได้เพชรนินนะแม่จินนันดาอัญญมณีมีค่า แล้วมาถึงนั้น บางคนเรื่องก็ฝันเห็นนั้นเห็นนั่นนี่ก็เห็นนะพระเห็นในเทียได้ชามได้ช้อนนะบางคนแม่ฝัน ว่าเห็นนกนะแม่ฝันเห็นปลาและดวงดาราจันทรบางนางนั้นนอนนะเห็นวิมานเมืองอินไอ้บางก็เห็นพระอินทร์ เหาะ ลงมาสู่พื้นดิน แงนมองดูเดือน และดาว นี่แหละพระเอ๋ย